วันนี้นะคะหนูอ้อมพาทุกคนมาที่ถ้ำแก้วมณีจันทการบ้านนาคคำชะโนดค่ะทุกคนที่อำเภอบ้านดุงนะคะ จังหวัดอุดรธานีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนะคะมาสักการะองค์พญานาคที่ด้านในนะคะ แต่ในส่วนบริเวณนี้นะคะจะเป็นด้านนอกนะคะ จะมีองค์พญานาคองค์ใหญ่นะคะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าถ้ำเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมด้านในถ้ำนะคะ โอ้ เย็นมากขนลุกเลยทุกคนน่าศรัทธามากนะอันนี้จะเป็นในส่วนของถ้ำแรกนะคะ ที่เราเดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นถ้ำนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ การประดับตกแต่งสวยงามนะคะ องค์นาคราชันดำนะคะ ทุกคนองค์ใหญ่มากนะคะ อยู่ข้างในถ้ำฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีถ้ำอีกนะคะ เป็นถ้ำที่มีลูกแก้วหลากสีแบบสวยมากทุกคนดูใหญ่มากค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็น ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่อยู่ของแม่ย่าประตูเมืององค์หญิงเพชรนะ อันนี้หนูออมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ลูกแก้วที่ใหญ่ขนาดนี้ ถัดมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมี ถ้ำ ที่สามารถมองเห็นด้านนอกนะคะ แล้วก็จะมี ถ้ำที่เป็นทางเดินนะคะ ซึ่งมีคนนะคะเอาลูกแก้วมาวางไว้เยอะมากค่ะทุกคนตลอดเส้นทางของถ้ำถ้ำนี้เลยนะคะด้านนี้เลย สวยมากค่ะทุกคนใครยังไม่เคยมาแนะนำให้มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นถ้ำสมบัติของปู่นาคนะคะ ไปนะคะ เดี๋ยวจะอ้อมจะพาทุกคน ลอดเข้าไปนะคะ แล้ว เป็นถ้ำที่มีแบบของของปู่นะคะ เยอะมากเลยนี่นะคะจะเป็น ลูกแก้วขององค์ปู่ค่ะ ทุกคนเยอะมาก สวยทั้งนั้นเลยทุกคนดูนี่สิ ด้านในนะคะ สวยมากทุกคน ในส่วนของทางด้านนี้นะคะ จะเป็นการก่อสร้างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะในถ้ำสร้างได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะเสร็จ นี่ ก็จะเป็นถ้ำที่ต่อออกมาจากเมื่อกี้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวถ้ำแก้วมณีจันทการนี้นะคะ ทุกคนถ้ำนะคะ เปิดให้ทุกคนเข้าชมฟรีนะคะ ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งจนถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ น หรือ หกโมงครึ่งนะคะ เป็นตอนเย็นเลยค่ะ นี่นะคะ บ้านนาคคำชะโนดหรือว่าถ้ำนี้นะคะ จะอยู่ติดกับถนนเส้นทางที่เราจะไปคำชะโนดเลยค่ะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ พิกัดบ้านสันติสุข อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ยังไงหนูอ้อมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจที่กินที่เที่ยว FoodTravel ของหนูอ้อมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ